ทักไปก่อนหรือรอให้เขาทักมา
ครับผม
จีบก่อนหรือโดนจีบ
เออจีบก่อนครับ
อา อา แล้วถ้าสมมุติมีผู้หญิงมาจีบก่อนล่ะ เราแบบ ฟีลลิงจะเป็นยังไง?
feeling ก็จะแบบ เคยเคยโดนจีบก่อนครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบตั้งตัวไม่ทันครับ เลยคืออยากจะถามมันกลับเหมือนกันว่าผู้หญิงโดนโดนเราจีบเนี่ยเขารู้สึกว่าตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันไหมหรือมันเป็นธรรมชาติที่เขารู้สึกอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมชาติของผมแล้วผมรู้สึกว่าแบบตั้งตัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเคยมีคนมาจีบก่อนหรือยังคะ?
คือแบบ เคยมีตอนเด็กๆครับตอนเด็กๆตอนแบบมสี่มห้าอะไรอย่างเงี้ยครับเคยมี หลังจากนั้นก็ไปไม่ถูกเหมือนกันครับคือไม่รู้จะทำตัวยังไงครับคือแบบ
อา แล้ววิธีการจีบของเราล่ะ แบบวิธีตอนเด็ก ๆ ที่เราไปจีบสาว อะไรเงี้ย
ก็มีแบบทักไปอะไรเงี้ยไปขอเบอร์ติดต่อไปขออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนก็ต้องเป็นขอ เอ็ม เอส เอ็น ครับ คิวคิวอะไรอย่างเงี้ยครับเธอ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 มีไฮไฟเปล่าเราขอหน้าเพจไฮไฟเธอหน่อย
<chuckles> ทัก อันต่อไปค่ะ สารภาพรักหรือเก็บความรู้สึกไว้ในใจ ชอบดูแลหรือถูกดูแล งอนหรือง้อ
เอาผิดอันครับ
เฮ้ย อันนี้เป็นง้อนะคะ ชอบง้อใช่ไหม มีวิธีง้อยังไง?
ก็วิธีง้อก็ไม่มีอะไรครับทำหน้าสำนึกผิดนะแต่ก็คือการง้อแล้วครับ
อ๋อ ทำหน้าสำนึกผิดใช่ไหมไหนไหน
เอาสำนึกผิดแล้วแต่
ไหนลองทำหน่อย ลองทำ
ผิด
ลองทำ
จริงแล้วในใจไม่ได้สำนึกผิดเลยครับ
<chuckles> เป็น acting นี่เอง <chuckles> อา ต่อไป ชอบปุ๊บบุกปั๊บ หรือเข้าหาแบบเพื่อน
เออต้องบุกเลยครับถ้าขาแบบเพื่อนนี่มันคลุมเครือครับมันไม่ได้
อา อืม ต้องบุกเลยนะคะ ชัดเจน เป็นคนชัดเจน เป็นคนโรแมนติกหรือไม่เลย
โรแมนติกอยู่ครับ
<chuckles> โรแมนติกอยู่นะคะ
ถือว่าโรแป้งถือว่าโรแมนติกไหมครับ
อืม โรแมนติกค่ะ
ไม่เนอะ
ชอบเซอร์ไพรส์หรือไม่ชอบเซอร์ไพรส์
ชอบเซอร์ไพรส์ครับ
อา เป็นคนชอบเซอร์ไพรส์นะคะ
เพราะสนุกดีครับเวลาเซอร์ไพรส์คน
เหมือนไปโรยแป้งข้าง หน้าบ้านสาว นั่นเอง
สนุกดีใช่
โอเค เจอหน้าหรือแชตผ่านข้อความ
อ่าจริงๆชอบเจอหน้ามากกว่าครับแต่ช่วงนี้ก็ใช้กันไปก่อนนะครับ
มีสเปกตายตัวหรือว่า ไม่ มีสเปก
ผมว่ามันเปลี่ยนไปตามวัยจริงๆครับไม่มีสเปคครับ
เขินเงียบ ๆ หรือเขินแล้วแสดงออก
เขินเขินจนมากเขินเงียบๆครับไม่เขินเงียบๆอันนี้
เขินเงียบ ๆ โอเค
ครับเหมือนไม่เขินแต่จริงๆแล้วเขิน
ชอบ <chuckles>
คือเหมือนแบบหน้าหน้าหน้าคือหน้าตอนตอนหน้าตอนเขินคือก็ต้องอย่างนี้ครับ
เลิ่กลั่กไหม เลิ่กลั่กไหม แบบมันจะมีแสดงหลุดอาการไหม?
ไม่ครับไม่รู้สึกอะไรครับแต่ในใจ
<chuckles> อา ต่อไป ชอบอ้อนแฟนหรือโดนแฟนอ้อน
เอ่อชอบอ้อนครับ
เรียกชื่อแฟนหรือมีคำเรียกแทน
เอ่อเรียกชื่อครับ
อา โอ้โฮ หัวใจเยอะมาก ตอบคำถามแบบหัว
แจกหัวใจครับวันนี้
ใจ หัวใจเยอะสุดเลยนะคะ
It's now and forever.